เอาละฮะสวัสดีแฟนๆชาวเด็กหนวดติดเกมทุกคนนะครับผมก็วันนี้เราไปอยู่กับเกม fan-made อีกเกมหนึ่งนะเป็นเกม fan-made ที่เอาดึงจากตัวอนิเมะมานะครับผมก็คือจะเป็นอนิเมะเรื่อง BERSERK นะเออตัวนี้พี่เห็นหน้าปกเกมอ่ะตอนแรกพี่ไม่เชื่อนะว่าเฮ้ย มันเป็น BERSERK จริงๆเหรอวะลองโหลดมาติดตั้งดูนะครับผมเอ้ยมันเป็น BERSERK จริงๆและภาพสวยด้วยนะครับผมเห็นไหมดูอย่างเช่น iconic ต่างๆนะครับผมอย่างเช่นท่อนแขนดาบตัวละครใบหน้า ทำออกมาเหมือนในมังงะแล้วก็อนิเมะ BERSERK จริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดู gameplay ดีกว่าว่าตัว gameplay เนี่ยลูกเล่นมันจะลื่นไหลแล้วก็สนุกแค่ไหนนะครับผมตัวนี้พี่ย้ำก่อนนะว่ามันเป็นเกม fan-made ก็คือเป็นเกมพวกอ่าพวกแฟนคลับที่ชอบ BERSERK อะมาทำเกมนะครับผมมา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 ลองดูพูดมากปากเหม็น ปุ๊บ โอ้ก็ใช้ได้ ตัวเกมเนี่ยพี่บอกก่อนว่าตัวเกมมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผมสำหรับการเล่นนะก็คือเราต้องฟันศัตรูก็คือฟันพวกซอมบี้ปีศาจพวกเนี้ยให้หมดตามเวลาที่กำหนดสองนาทีนะครับผมถ้าสมมติในสองนาทีเนี่ยเราทำคะแนนได้ หนึ่งพัน เราก็จะได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตัวนั้นน่ะจะเป็นเงินในเกมนะครับผมเราจะเอาเงินในเกมเนี่ยไปทำอะไรเอาไปซื้อชุดของแต่งตัวนะครับผมซื้อซื้อดาบใหม่ซื้อชุดเกราะใหม่ซื้อเกราะแขนใหม่ซื้ออาวุธใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับผมส่วนด่านเนี่ยมีแค่ด่านเดียวนะนอกนั้นก็คอยฟันศัตรูแล้วก็เก็บตังค์ไปเลยแค่นั้นเองมันเป็นเกมวนลูปนะครับผมสำหรับเกมเนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่ชอบ BERSERK จริงๆนะเออแบบว่าฟันแล้วก็ซื้อของแต่งตัวเท่านั้นเองนะเนี่ยเห็นไหมตัวเกมมีเท่านี้เองเท่าที่ ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ยที่พี่เด่นก็จะเป็นแค่ฟันฟัน ตามเวลาที่กำหนด ตัวนี้พี่ได้ สามพัน แล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ย อือ อือ ถ้ามันอาจจะมีแบบ เก้ๆกังๆหน่อย ก็ตามสภาพนะเพราะว่า อ่ามันเป็นเกม fan-made แต่ว่า engine ทุกอย่างที่เขาทำออกมาเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างดี โอ้โหฟันแหลกว่ะ ตัวแตกกระจาย ฮึบ ปึ้งเขาเรียกว่าปักดาบครับผม อืมเขาเรียกว่ากระโดดพุ่งกระโดดพุ่ง เอ้ย หนีทางหน่อย ตื้อหมุนอุ้ยติด มีดาบติดด้วยนะดาบติดเสา เฮ้ดาบสมจริงอยู่สมจริงอยู่ดาบมันติดเสาฟันไม่ออก เออ ส่วนเลือดแล้วก็อ่าพลังมา เขาเรียกว่าอะไรพลังค่าความเหนื่อยของเรานะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายบนหมดเลยนะครับผม อือ อืม ที่จริง ถ้า Berserk มันแบบถือ ถือดาบ เอาไว้ข้างหลังอะ จะเท่มากเลย ตายเลย ตายแล้วมันก็จะเกิดใหม่นะ แต่ว่ากำลังจะพูดเลย แต่ว่าเลือดมันจะไม่เต็มนะครับผม ก็คือเราต้องคอยลงเลย ที่จริงมันจะมีร้านค้าสามารถซื้อยาได้ แต่ว่าตอนนี้ ก็อย่างที่เห็นนะ เนี่ย ชื่อเกมก็จะเป็น Berserk Survivor นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูอาคาเนตต่างๆนะ ก็ ดูว่าตัวละครของเรามันทำอะไรได้บ้างนะ ตัวละครของเราที่จริงเนี่ย เราสามารถ ปล่อย ulti หรือว่าแปลงร่างได้นะผมเขาเรียกว่าอะไรเดีย อ่าที่แปลงร่างที่มันใส่ชุดเกราะครับผม ใส่ชุดเกราะทั้งตัว เออ แล้วก็ถือ แบกดาบไว้บน แบกดาบไว้บนบ่า เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวพี่จะลองกดท่าดูต่างๆ นี่ก็คือท่าพุ่งกระโจนนะครับผมแบบพุ่งทั้งตัว แล้วก็ ดูดิ เห็นไหมตัวละครแบบไหลลื่นมาก แต่ว่าท่าฟันต่างๆ อาจจะมีแบบเก๊ๆกังๆบ้าง นี่นี่อันนี้จะเป็นอันตินะบอกไหม <coughs> เป็นท่าที่แบบว่า เรากดปุ๊บเนี่ย ตัวของเราทั้งตัวเนี่ยจะใส่ชุดเกราะนะครับผมเราก็จะแบกดาบ ไว้บนบ่า คือแบบ เป็นแบบ ร่างทองอ่ะเออร่างโหดนะครับผม ตามตาม ตามมังงะเลย ปึ๊บเท่ดี ใครที่จะชอบ Berserk จริงๆอ่ะ ลองโหลดไปเล่นดู อันนี้เอ่อลืมบอกอีกทีนึงก็คือตัวเกมเนี่ย ขนาดตัวเกมไม่เยอะนะ ประมาณห้าร้อยมั้ง ห้าร้อย เอ็ม บี ห้าร้อย เอ็ม บี ไม่ถึงกิกนะครับผม เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะไปโหลดแล้วติดตั้งเล่นเอากัน เพราะว่า อ่าตัวนี้ตัวเกมไม่ได้อยู่ใน Play Store นะ เป็นแบบอยู่ใน Store นอกนะครับผม ก็โหลด เอ พี เค ติดตั้งเอา ตัวนี้ iOS ฝั่ง iPhone เนี่ยยังเล่นไม่ได้นะผมเล่นได้แค่ใน Android เนาะโอเค พี่มาแนะนำตัวเกม Fan Make Anime ก็เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ พี่จะมีเกมแปลกๆอะไรมาอีกนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ